เอาอย่าง
นะครับ อาปากกว้าง
อย่าแปลกใจ
ไป
อะไรเนี่ย
อะไรวะ
จะ warm หน้า warm ก่อน
วอร์มให้มันเรียบร้อยก่อนจะลอง
เคี้ยวอากาศเคี้ยวไปก่อน
อย่าแปลกใจ ที่ผ่านมา
เคี้ยวไปก่อนเคี้ยวก่อน
ตกลงยังไงเนี่ย
จะเคี้ยวก็เคี้ยวให้เสร็จ
เคี้ยวอากาศลูกเคี้ยวให้เสร็จซะก่อน
ยายแบ่งมานี่ยายแบ่งหมากให้เหรอ
มีเคี้ยวมาพร้อมอีกแล้ว <laughs> ใช่งงเลย
เคี้ยวหมากไปพร้อมร้องจะไหวเหรอ
เออ
ไว้ไหมเนี่ย
ยังกลัวมันอู้อู้อู้ครับ
คุณครับ
พร้อมไหมนี่
ครับ
หรือว่าเก่งเอวสูง
ไงเครียดอะไรปะ